สวัสดีครับ ปัจจุบันเรื่องโควิดก็มีคนสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่ามีคนบอกว่าเออยาแก้ไอบางตัวนี่ห้ามกินเด็ดขาดนะครับ ไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้โควิดมันลงปอดได้นะครับ หรือบางคนบอกว่ามีการแชร์ข้อมูลทางไลน์อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าการกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นๆนะครับ สามารถป้องกันไม่ให้โควิดมันเป็นเยอะได้ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันลงปอด แล้วที่สำคัญคือป้องกันไม่ให้เราสามารถไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ โดยวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ที่เยอรมันอย่างเงี้ยนะครับ ออกมา แล้วก็มีการเขียนต่อท้ายว่าข้อมูลดีๆเหล่านี้มีการเผยแพร่ที่ต่างประเทศเท่านั้นที่ประเทศไทยไม่มีนะครับ แล้วช่วยแชร์ช่วยโพสต์ไปให้เพื่อนเห็นด้วยนะครับ ถ้าท่านรักใครก็โพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตรงนี้มันมีความเท็จจริงแค่ไหนก็จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยเรื่องของยาแก้ไอก่อนนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะฮะมีการวิจัยเรื่องของยา dextromethorphan นะครับว่าในหลอดทดลองมันอาจจะทำให้ตัวเชื้อโควิดเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องกินนะครับ โดยเฉพาะในช่วงแรกของการป่วยที่ยังมีเชื้อปริมาณมากอยู่นะครับ สาเหตุที่สองก็คือ บางคนแนะนำว่าปกติเวลาที่เราไอเนี่ยเราจะเอาตัวเชื้อออกมานะครับ เราจะเอาสิ่งที่มันอยู่ข้างในร่างกายเราออกมาข้างนอกแทนที่จะให้มันอยู่ข้างในแทน ก็เป็นสาเหตุที่เราควรที่จะไอออกมานะครับ การไปกดการไอไม่ให้ไอเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะครับ ทีนี้ ปัญหามาอยู่ตรงนี้นะครับ คือ เวลาที่เราทดลองอะไรในหลอดทดลองนะครับ หรืออะไรที่เป็นทฤษฎีเนี่ยนะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้รับการพิสูจน์ทางคลินิก หรือว่าในการใช้ในงานทำงานในโรคจริงๆของเราเนี่ย เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับไฮดรอกซีคลอโรควินหรือยาที่ใช้รักษามาลาเรียหรือโรคข้อบางชนิดนะครับ ทดลองในหลอดทดลองพบว่ามันสามารถต้านโควิดได้อย่างดีมากเลยนะครับ ต้านได้ดีมาก แต่พอเอามาใช้จริงๆในโลกของความเป็นจริงมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ มันไม่มีผลเลยแม้แต่น้อยเดียวนะฮะ แล้วที่สำคัญคือมันมีผลข้างเคียงด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คืออันนี้คือมองในแง่ของประโยชน์ของยาที่เจอนะครับ ในโทษของยาที่เจอกับเซลล์นะครับหรือว่าในหลอดทดลองเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นเหมือนกันที่ว่าเวลาเอามาใช้จริงๆแล้วจะเกิดเหตุเช่นนั้นนะครับ ดังนั้น เวลาที่เรากินเนี่ยยากดการไอนะครับจะมียาหลักๆสองตัวนะครับ ตัวแรกคือ dextromethorphan นะครับ ตัวที่สองคือมียากลุ่มที่มีโคเดอีนเป็นส่วนผสมนะครับ โคเดอีนก็จะเป็นยาที่ทำให้เราติดได้นะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ย หมอก็จะไม่มีคำแนะนำว่าควรจะต้องใช้ยาตัวนี้นะครับ ทั่วๆไปยากลุ่มโคเดอีนผมจะไม่ให้เลยนะครับ ยกเว้นว่ามันเป็นโรคที่ไอเรื้อรังแล้วก็รุนแรงจริงๆที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ กรณีนั้นก็อาจจะต้องใช้นะครับ แต่ในกรณีที่เป็นหวัดหรือไอหรือเป็นโควิดหรือเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่การไอมันเป็นชั่วคราวเนี่ยผมจะไม่ให้ยากลุ่มที่มีโคเดอีนเด็ดขาด เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะติดได้สูงนะครับ ถึงแม้มันจะกดอาการไอได้ดีก็ตามนะครับ ส่วนยาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ dextromethorphan ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าท่านไอมากไอจนไม่หยุดเลยเนี่ยนะครับ ผมก็ยังจะให้อยู่ดีถึงแม้ว่าท่านจะเป็นโควิดก็ตามนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้สามารถที่จะทำให้เชื้อมันแพร่ได้มากขนาดนั้นหรอกครับ แล้วก็อันที่สองก็คือการกดอาการไอให้มันลดลงมาพอสมควรเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าการไออย่างรุนแรงเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการอักเสบหรือบาดเจ็บของหลอดลมและทางเดินหายใจของเรานะครับ การอักเสบและการบาดเจ็บต่างๆ ก็แน่นอนว่าเวลาเชื้อมันมาใหม่นะครับ หรือว่าเรามีเชื้อแบคทีเรียเชื้อตัวที่สอง มันเข้ามาบริเวณที่เราบาดเจ็บ มันก็จะติดเข้าไปในบริเวณนั้นได้ง่ายนะครับ ท่านก็จะเจ็บคอนาน ท่านก็อาจจะมีการติดเชื้อแทรกซ้อนได้เช่นกันนะครับ ถ้าท่านไอไม่หยุดนะฮะ และที่สำคัญคือ ผมไม่รู้ว่าบางคนจะทราบหรือเปล่านะครับ คือในคนสูงอายุที่มีกระดูกพรุนมากๆ บางคนไอแรงๆกระดูกหักเลยนะฮะ กระดูกซี่โครงหักผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนไอครั้งหนึ่งแล้วมันรู้สึกดังป๊อกอยู่ข้างในนะฮะ แล้วก็เจ็บหน้าอกมากๆเลยนะครับ อันนั้นก็เป็นซี่โครงหักมันก็เจอมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคนหนุ่มคนสาวเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะครับ มันไม่เกิดแน่ๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้เล่าให้เล่าให้ฟังในกรณีบางกรณีเฉยๆนะครับ ดังนั้นเรื่องของยาเทคโนเมโทรแฟนที่บางคนบอกว่าห้ามกินเลย เพราะว่ามันจะทำให้เชื้ออยู่ในปอดมากขึ้น เชื้อแพร่เยอะขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านไอมากๆ ผมแนะนำว่าสามารถทานได้นะครับแต่ถ้าท่านไอไม่ค่อยมากเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทานยากลุ่มนี้นะครับ ถ้าไอไม่มากนะครับ หรือว่ามีเจ็บคอเล็กน้อย การที่เราทานพวกน้ำอุ่นๆนะครับ มันจะช่วยลดการระคายเคืองของคอเราได้นะครับ หรือว่าบางคนใช้น้ำผึ้งผสมมะนาวก็อาจจะช่วยลดการระคายเคืองคอได้นะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนช่วยแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ น้ำเกลืออุ่นๆก็สามารถที่ช่วยการระคายเคืองคอได้นะครับ ช่วยละลายเสมหะนะฮะ แต่ถ้าท่านมีเสมหะนะครับ อันนี้จะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งคือเสมหะบางครั้งมันออกมาได้ง่ายนะครับ ถ้าออกมาได้ง่ายไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ท่านไอมันออกมานั่นแหละดีแล้วครับ ไม่ต้องเก็บมันไว้ข้างในนะครับ การไปกินยา dextromethorphan เพื่อกดการไออันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเสมหะเนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้ทำลายเชื้อนะครับ เวลามันทำลายเสร็จปุ๊บเราจะต้องไอมันออกมานะครับ ถ้าเราไอแล้วมันไม่ออกหรือว่ามันเก็บไว้ในคอในหลอดลมของเราหรือในปอดของเราเนี่ยก็อาจจะมีการติดเชื้อซ้ำได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่ dextromethorphan หรือยากดการไอตัวอื่นเช่นโคเดอินไม่สมควรจะใช้เด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าท่านไอออกมาได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่า การไอเนี่ยถ้าไอไม่ออกเช่นเสมหะมันรู้สึกเหนียวมันติดอยู่ในคอข้างในนะครับ หรือว่ามันอยู่ลึกๆในปอดแล้วไอออกมาไม่ได้ กลุ่มนี้ใช้ยาละลายเสมหะได้นะครับ เช่นยากลุ่มที่เรียกว่า N-acetylcysteine หรือว่า เอ็น เอ ซี ของเรานั่นเองนะครับ บางคนก็จะเป็นยาเป็นเม็ด หรือบางคนก็จะใช้ยาเป็นเม็ดฟองฟู่ละลายน้ำแล้วดื่มเข้าไป อาจจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับ หรือว่าท่านจะใช้ยากลุ่มที่เป็นชื่อว่า bromhexine อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ยาละลายเสมหะก็มีหลายๆตัวนะครับ หรือ carbocisteine ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะทานได้นะครับ ละลายเสมหะทำให้มันนิ่มแล้วก็ไอออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ตรงเนี้ยก็เป็นหลัก ส่วนถ้าเป็นไอแห้งๆนะครับ ไอแห้งๆถ้าไอไม่มากไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ น้ำผึ้งผสมมะนาวหรือกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นก็พอนะครับ แต่ถ้าไอแห้งๆแล้วไอเยอะมากๆจนเจ็บไปหมดเลยนะครับ กลุ่มนี้ใช้ยากลุ่มเด็กโทเมโทรแฟนได้นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วมันไม่ได้ทำให้เชื้อมันอัดอยู่ในปอดหรือแต่อย่างใดด้วยนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงความเชื่อที่สองที่บอกว่าเออมีการแชร์ข้อมูลทางไลน์ว่านักวิทยาศาสตร์เยอรมันได้แจ้งแก่กระทรวงสาธารณสุขของประเทศเขาว่าการที่เราใช้น้ำเกลืออุ่นๆกลั้วคอบ่อยๆเป็นประจำจะทำให้สภาพแวดล้อมในคอของเราเนี่ยเป็นด่างซึ่งทำให้เชื้อโควิดเนี่ยมันตายแล้วก็เจริญเติบโตไม่ได้คำกล่าวนี้เนี่ยเป็นคำกล่าวปลอมนะครับ เป็นคำกล่าวปลอมแล้วมีข้อมูลพวกนี้คือมีคนส่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ตอนช่วงที่โควิดมาเริ่มระบาดเมื่อสองปีก่อนแล้วนะครับปัจจุบันพอโอไมครอนมาก็มีคนส่งข้อมูลอันเนี้ยออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขาส่งมีเป้าหมายอะไรกันแน่นะครับคือเป้าหมายจะให้คนที่เขาเป็นนี่ถอดหน้ากากได้แล้วก็ไอ ไม่แพร่เชื้อเหรอครับถ้าคิดอย่างนั้นท่านก็คิดผิดแล้วครับท่านจะทำบาปให้กับสังคมอีกมากมายนะครับเพราะว่าการทำเช่นนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับมันไม่ได้ทำให้สภาวะในคอเราเป็นด่างแต่อย่างใดนะครับเกลือก็คือเกลือด่างก็คือด่างนะครับมันเป็นคนละชนิดกันนะครับแล้วการที่สภาวะแวดล้อมเป็นด่างมันก็ไม่ได้ทำให้โควิดมันหายไปไหนนะครับเชื้อมันจะอยู่ตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่ดีนะครับการกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นเนี่ยอาจจะทำให้เราสบายคอมากขึ้นนะครับไม่ไม่ระคายเคืองนะครับแต่มันไม่ได้ทำให้เราหายโควิดเร็วขึ้นมันไม่ได้ทำให้เราแพร่โควิดได้ดีได้ลดลงแต่อย่างใดนะครับดังนั้นไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะใช้เรื่องนี้ในการที่จะไปหลอกผู้คนนะครับแล้วก็การที่เขียนว่านักวิทยาศาสตร์เยอรมันท่านต้องบอกให้ชัดเจนครับว่านักวิทยาศาสตร์คนไหนงานวิจัยไหนตีพิมพ์ถ้าท่านไม่บอกแล้วก็มีการส่งข้อมูลมาทางไลน์แบบนี้เนี่ยไม่ต้องเชื่อแล้วครับเชื่อไม่ได้นะครับ หรือการที่บอกว่าที่ประเทศไทยของเราเนี่ยข่าวข้อมูลดีๆแบบนี้ไม่มีแชร์อันนี้ก็ไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันแชร์กันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับทั้งทั้งข้อมูลจริงและข้อมูลไม่จริงข้อมูล ที่คิดว่าจริงแล้วก็ข้อมูลที่คิดว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแชร์ข้อมูลอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเราจะต้องพิจารณาว่าอันไหนมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับอ่าพวกนี้ดังนั้นการที่เราจะใช้น้ำเกลืออุ่นกลั้วคอนะครับ ดีในกรณีที่เราใช้ลดอาการเจ็บคอหรืออาการไอระคายเคืองคอในคนที่เป็นโควิดนะครับมันไม่สามารถลดการแพร่เชื้อได้นะครับแล้วก็ไม่ได้สามารถป้องกันไม่ให้เชื้อลงไปในปอดได้ถ้าเชื้อมันจะลงมันก็ลงของมันเองนั่นแหละครับนะฮะอ่าตรงนี้ก็มาไขข้อกระจ่างเรื่องนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจได้เพิ่มขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อข้อมูลอะไรที่มันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ